ที่นี่ ThaiPBS ยังเกาะติดความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพม่าอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่คุณฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐไปเยือนพบทั้งผู้นำและผู้นำฝ่ายค้านอย่างองซานซูจีนะคะมีความเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะล่าสุดวันนี้มีรายงานว่าหนังสือพิมพ์เมียนมาไทมส์ระบุว่าคณะกรรมการควบคุมเนื้อหาของสื่อจะไม่ตรวจสอบต้นฉบับของนิตยสารข่าวต่างๆก่อนที่จะตีพิมพ์นะคะแต่เรื่องนี้อาจจะยังยกเว้นสำหรับเนื้อหาข่าวการเมืองที่ยังต้องผ่านการตรวจสอบอยู่และสำหรับสื่อคนพม่าเองที่ครั้งนี้ได้กลับเข้าไปทำข่าวในพม่าอย่างเปิดเผยรู้สึกยินดีกับพัฒนาการที่เกิดขึ้นแต่ก็บอกว่ายังวางใจไม่ได้ค่ะ ภาพของย่างกุ้งในวันนี้ผู้คนนอกประเทศไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักโดยเฉพาะหลังเหตุประท้วง Saffron Revolution เมื่อสี่ปีที่แล้ว ที่ผู้คนทั่วโลกยังอาจจะติดตากับภาพความรุนแรงที่เป็นผลพวงจากการประท้วง
เมื่อพูดถึงถนนจาโตย่าที่ย่างกุ้งคงที่จะไม่มีคนพม่าคนไหนไม่รู้จักนะคะเป็นถนนที่มุ่งตรงไปสู่เจดีย์ชเวดากองเหตุการณ์การรวมตัวสำคัญสำคัญทางการเมืองมักจะเกิดขึ้นที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ประท้วงของนักศึกษา แปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือการประท้วงชายผ้าเหลืองที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีที่แล้วและมีเหตุการณ์ปราบปรามประชาชนกันอย่างเข้มข้นจากนี้ไปคนพม่ากำลังมีความหวังกับการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นแต่ก็ยังต้องระมัดระวังกันอย่างมากเช่นกันค่ะ
แต่เมื่อสิบวันก่อนภาพที่ออกมาจากพม่ามาจากสื่อมวลชนท้องถิ่นจำนวนมากและสื่อจากสำนักข่าวต่างชาติ สี่สิบ คนที่ได้รับวีซ่าเข้าพม่า ห้า วันในฐานะผู้สื่อข่าวเพื่อติดตามการเยือนเนปิดอร์และย่างกุ้งของฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ สำหรับผู้สื่อข่าวคนพม่าที่ได้กลับไปเยือนประเทศบ้านเกิดอีกครั้งและทำงานไปด้วยอย่างเปิดเผยถือเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ โซวินทันบรรณาธิการแผนกภาษาพม่าจาก บี บี ซี World Service แสดงภาพถ่ายที่ได้บันทึกคู่กับองซานซูจีให้ดูอย่างภาคภูมิใจและบอกว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยาก
You know, it's very rare that B B C journalists is allowed, but uh, since the new government came to power, it's the second time that they allowed a B B C Burmese journalist to come here. So I, I tend to think, I like to think that the country is gradually opening up, and I wish that that will continue. But there are a lot of things, you know, people, um, especially the people from the uh, lower strung, you know, lower level, you know, grassroots level, they don't feel the, uh, the changes. They don't get the changes affecting their lives. You know, this many say that life is still the same.
ความเป็นอยู่ของผู้คนโดยเฉพาะที่ย่างกุ้งที่ส่วนใหญ่ยังยากจนขณะที่ระบบสาธารณูปโภคยังไม่พร้อมล้วนเป็นเรื่องที่โซวินทันเป็นห่วงและอยากเห็นการปรับปรุงให้ดีขึ้น เช่นเดียวกับเทสึผู้สื่อข่าวพม่าที่ต้องจากบ้านเกิดไปเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เพราะความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศ ครั้งนี้บอกว่าตื้นตันมากที่ได้พบหน้าพ่อผู้เป็นอดีตนักโทษทางการเมืองอีกครั้ง เทสึบอกว่าคิดไม่ถึงและภูมิใจมากที่ได้เข้ามารายงานข่าวอย่างเปิดเผยจากย่างกุ้ง
So I'm very proud, you know, and also I'm very surprised to be even, even able to, you know, do the interview like this now in Burma, because before, not to mention with the camera, like if you stand like like this and, you know, it, it, it'll be very difficult, but now it's like a bit changing. So I think it's very good. And also like people are very, they know the power of the media and they want to help out. And also um, I should give credit to the local media as well. The journalists are very helpful.
การกลับบ้านของผู้สื่อข่าวพม่าครั้งที่น่าจดจำนี้ เกิดขึ้นพร้อมกับการเยือนของฮิลลารีคลินตันที่พบกับประธานาธิบดีเต็งเส่งผู้นำพม่าที่เนปิดอร์และพบกับองซานซูจีผู้นำต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและตัวแทนกลุ่มผู้นำชาติพันธุ์ที่ย่างกุ้งคลินตันแถลงถึงผลการพูดคุยที่ส่งสัญญาณเชิงบวกแต่ไม่ลืมที่จะบอกว่าเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น
His government has eased some restrictions on the media and civil society, opened a dialogue with Aung San Suu Kyi, rewritten election and labor laws, and released two hundred prisoners of conscience. The president told me he seeks to build on these steps, and I assured him that these reforms have our support. I also told him that while the measures already taken may be unprecedented and certainly welcomed, they are just a beginning.
หลังการเยือนของคลินตันสหรัฐเดินหน้าเคลื่อนไหวทางการทูตอย่างต่อเนื่องโดยดิเรกมิเชลทูตพิเศษสหรัฐด้านพม่าเดินสายเยือนเอเชียสามประเทศคือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและจีนเพื่อยืนยันแนวทางของสหรัฐที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์กับพม่าขณะที่ทางฝั่งรัฐบาลพม่ามีความคืบหน้าในการเดินหน้าเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์และหยุดยิงกับกลุ่ม เอส เอส เอ และ ดี เค บีเอ
With Burma. We want to work with you
เหล่านี้เป็นแนวทาง ที่องซานซูจีและตัวแทน กลุ่มชาติพันธุ์ยืนยัน
uh, as you further uh, democratization.
กับคลินตัน ว่าจะต้องเกิดขึ้นให้ได้เพื่อปูทางสู่การปฏิรูปพม่าที่สุดแล้วการเดินหน้าเพื่อปฏิรูปประเทศของพม่าจะนำไปสู่การยกเลิกการคว่ำบาตรของสหรัฐต่อพม่าได้หรือไม่ผู้ที่จะตัดสินก็คือบรรดาสสในสภาคองเกรสของสหรัฐเองนะคะซึ่งจนจนถึงขณะนี้มีเสียงสะท้อนออกมาว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่ากำลังจะนำไปสู่การปฏิรูปที่แท้จริงได้ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสายลมทางการเมืองอาจจะกำลังสร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้กับวลาดิเมียร์ปูตินนายกรัฐมนตรีรัสเซียไม่น้อยที่ได้เห็นผู้คนจำนวนมากนะคะอาจจะนับแสนคนออกมารวมตัวกันประท้วงในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกับตะโกนขับไล่ว่าปูตินออกไป หลังจากที่ไม่ชอบผลการเลือกตั้งที่ออกมาเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ ผู้ประท้วงในรัสเซียต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงตะโกนว่าปูตินออกไป ฝูงชนต่างเคลื่อนขบวนไปยังเกาะกลางแม่น้ำที่กรุงมอสโกและแสดงอารมณ์โกรธแค้นเมื่อรับทราบผลการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมว่าพรรคยูไนเต็ดรัสเซียของปูตินได้ชัยชนะ สามเดือนที่แล้วคนรัสเซียอาจจะคิดไม่ถึงเช่นกันนะคะว่าอารมณ์ที่ผู้คนไม่พอใจจะมาถึงจุดนี้เพราะวันนั้นปูตินยังดูเหมือนจะคุมทุกอย่างไว้ได้อยู่หมัด ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นวันที่วลาดิเมียร์ปูตินนายกรัฐมนตรีรัสเซียประกาศความตั้งใจว่าจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งจากนั้นแนวทางของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกเรียกว่าประชาธิปไตยที่ถูกจัดการ
Это вызывает
เริ่มการรายงานข่าวที่เต็มไปด้วยข่าวดีๆเกี่ยวกับปูติน
нас
เสมือนปูทางให้เขากลับมาครองตำแหน่งสูงสุดในทำเนียบเครมลินอีกอย่างน้อย สิบสอง ปีค่ะหลังจากที่ผลักดันให้เดมิทรี เมดเดเวฟครองตำแหน่งประธานาธิบดีแทนเพื่อคั่นเวลา
Это защита от вмешательства.
แต่ผลการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ธันวาคมทำให้ปูตินอยู่ในสภาพย่ำแย่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นผู้สังเกตการณ์นานาชาติระบุว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ขณะที่ฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเกิดการทุจริตในการเลือกตั้ง จากนั้นตามมาด้วยการประท้วงตามท้องถนนทั้งในกรุงมอสโกและหลายสิบเมืองทั่วรัสเซียที่ฝ่ายค้านอ้างว่ามีคนเข้าร่วมหลายหมื่นคน จากนี้ไปจึงเสมือนเป็นช่วงที่พยายามทำให้สถานการณ์คุกรุ่นทางอารมณ์ของผู้คนเจือจางลงนะคะโดยประธานาธิบดีเมดเดเวฟ บอกว่าขอให้มีการสอบสวนการทุจริตเลือกตั้งขณะที่ทีวีของภาครัฐเมื่อคืนรายงานว่าปูตินเป็นบุคคลผู้นำเสถียรภาพมาสู่รัสเซียหลังเหตุวุ่นวายในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และรายงานว่าในยุคของอดีตประธานาธิบดีเยลซินการเลือกตั้งแย่กว่าที่เห็น นักสังเกตการณ์ทางการเมืองนะคะวิเคราะห์ว่าการรวมตัวกันครั้งนี้ของผู้คนในรัสเซียอาจจะเป็นการส่งสัญญาณต่อผู้นำคล้ายๆกับการปฏิวัติในโลกอาหรับหรือว่าอาหรับสปริงที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วในหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นอียิปต์หรือว่าตูนิเซียค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าตอบโจทย์ค่ะคุณพิญโยไตรสุริยธรรมาคุยรอบด้านนะคะกับคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีอากงรวมถึงกฎหมายเกี่ยวกับสถาบันมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะฟังความรอบข้างกันว่าอย่างไรช่วงหน้าในตอบโจทย์นะคะช่วงนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ